อาเธอเรียล พรีเซนต์
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่อายุตั้งแต่1เดือนจนถึง1ปีทุกคนเลยนะครับผมที่อีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็เราจะมารีวิวแอปแอปหนึ่งนะครับผมเป็นแอปเกี่ยวกับ Minecraft แต่ไม่ใช่นี้ผมเข้าหน้าต่าง Minecraft ไว้ Minecraft ที่ผมจะเล่นต่อนี้คือเวอร์ชัน0.14.0 นะครับผม Alpha Build 5 นะครับผมแต่นี้มันเป็นบั๊กมันขึ้นฟรี ก็มีอะไรใหม่ๆมาเยอะเดี๋ยวรีวิวก่อน ก็ประมาณนี้ แป๊บนึง ไม่นานหรอวะ แล้วผมของก็มาใหม่เยอะเลยของ0.14นี้ไม่มารีวิว0.14นะเดี๋ยว รีวิวเบื้องต้นกัน นี่ก็เป็นอาวุธต่างๆนานานะ ของก็สามารถย้อมสีชุดได้นะครับผมย้อมสีชุดยังไง ก่อนอื่นเอาหม้อปรุงยาปะ ของแม่มดนะครับผมวาง ก็เอาน้ำวางก็เลือกสีที่เราต้องการครับผม ผมจะเอาสีอะไรดี เอาด้วยกันสีเขียวทุยสีเขียวก็แปะเข้าไป ก็เอาเสื้อที่เราจะย้อมมาครับผม ย้อมได้เฉพาะแค่ เสื้อหนังนะนี่เป็นเสื้อเขียวไอ้เสื้อเขียว ฝาบ้านนี้เป็นแบบคราฟของในแบบในตัวในโหมดครีเอทีฟได้จะเป็นช่องเก็บของนะครับผม ก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่ในเวอร์ชันเก่าในเวอร์ชันในโหมดครีเอทีฟเราใช้ไม่ได้ครับผมในเวอร์ชันเก่า เช่น เอสนี้ได้นะครับผม ก็พวกอะไร เอาฟงเตาไฟได้หมดนะครับผมก็ ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมเล่นกับเพื่อนมันอยู่ เล่นกันเพลินเลย โอ้ยแหลกจ้ะ ก็นะครับผมก็ประมาณนี้ โอเคสิ่งที่ผมจะมาดูต่อไปนี้ นะครับ คือนี่นะออกก่อน นี่ครับผมเป็นแอปนะครับผมแอป นะครับคู่ ที่มีชื่อว่า Multiplayer for Minecraft PE ใช่ไหมชื่อเต็มนะครับผม เข้าไปครับ มาถึงมีให้เราสมัครอะไรก่อนก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับผมก็ มาที่ตรงนี้ ตรงไหนเนี่ย <laughs> จะมี ให้เลือกแบบนี้ครับผมมาถึงไม่เลือกแบบนี้ผมแนะนำมาเป็นตรงเนี้ยตรงนี้สัญญาณจะดีสุด โอเค เอเชียนะ มาที่นี่ก็สามารถเป็นเซิร์ฟคนอื่นได้ เอาเนี่ยไทย ไทยแลนด์เข้ามา นี่เป็นเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ทุย คนไทยจ้ะครีเอทีฟ เข้าไปจ้ะ สักครู่ เราต้องดูเวอร์ชันข้างล่างเนี่ยเวอร์ชันอะไรของเรา 0.4 บิล 5 โอเคครับผมมีระบบมาใหม่ครับเป็นสามารถแชทได้ครับผม ก็ค่อนข้างแจ่มเลยโอ้ยบ้า
ได้ไหม
อ้าวคนแชทกันแล้วนะครับผมก็ คุยกันได้ครับผมก็สามารถได้คุยตรงนี้ได้ไหม สวัสดีครับสวัสดี เงียบ ช่างมันครับออกไป หาเชื่อนมีคนน้อยๆนะครับผม แล้วขอเพิ่มไทยด้วยก็ดี มินิเกียน มาคนไทยแน่นอน นักแคสเตอร์ทั้งหลายแหละ อ๋อ อาจจะอะเนี่ยแก๊กอาจจะอะนะครับผม อ่ะรถเพ่ตรงนี้0.4เหรอใส่เวอร์ชันเขามันเป็นบิวเก่าเรา น่าจะบิว 4จะได้เล่นไหมเนี่ยโอเคช่างมันครับผมก็ แล้วทำไมเสียงมันยังติดอยู่เนี่ย ช่างมันช่างมัน นี่เนี่ยสร้างโลกเลย Create World นะครับ ก็เลือก World ที่เราต้องการ อ้าว ผมจะเอาแบนนะ ก็เป็นเอาแบบโหมด Creative ก็ได้ ก็ตรงนี้ไปเลย นี่ก็เป็นรหัสนะครับผมเพราะว่าผมก็เผื่อมีเล่นกับเพื่อนนี่ก็เต็มที่กี่คน6คนนะครับผมสุด ก็ Enter Game เมื่อกี้เคยมีให้เราแชร์ในพวก YouTube เอ้ยไม่ใช่ YouTube Facebook นะครับผม ก็เข้าเลยอุ้ย 4G แล้ว คนเล่นใน 4G ด้วยแจ่ม นี้ผมก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับผมก็ขออภัยกันณที่นี้ด้วยนะครับ ต่อไอ้มั่งเนี่ยเอ้ยค้าง ก็ไอเวิลด์แล้วก็สร้างๆครับผมจะรอคนเข้ามามาเข้ามาจะเจอกันที่ วับ เดี๋ยวผมก็มีขึ้นว่ามีคนจอยเข้ามาแล้วผมโอ้ยโอ้โหมาเต็มเลย นะก็มาทักทายเขาหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นวงจรที่ผมทำไว้เล่นๆนะครับผม โอ้โห ยิงไปเลย ปุ๊บ แล้วเมื่อกี้ขึ้นอะไรเอ่ย ขึ้นอื่นดิสวัสดีครับอ้าวคนหายหมด ก็แอปนี้ครับผมสามารถโหลดได้ทาง Google Play Store ได้เลยนะครับผมก็ ผมและเอาเป็นว่ารู้แค่มันคุยได้ก็พอ แค่คนบางคนก็อาจจะอยู่คนเยอะไม่กล้าคุยอาจคิดว่าเป็นคนบ้าเคยเข้าใจ แกก็รู้แค่มันเล่นหากับคนอื่นได้ประมาณนี้ครับผม ก็นะครับผมเมื่อเกิดบางครั้งบางทีผมก็อาจจะเปิดเซิร์ฟ นะ GE Server ก็วงเล็บไทยนะครับ ผมอ่านนะผมในนี้ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมใครชอบ บทผมก็ไปแล้วนะลาก่อย